นี่คือวิดีโอบทความแนะนำสำหรับช่อง YouTube เรื่อง 2026 BMW Motorhome ฉบับภาษาไทยพร้อมรีวิวสเปคและคุณสมบัติต่างๆ ความยาวประมาณ 900 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MK Auto Review ช่องที่ให้ข้อมูลรถยนต์รถหรูและยานพาหนะพิเศษจากทั่วทุกมุมโลกอย่างครบถ้วนและน่าสนใจวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสุดยอดนวัตกรรมแห่งการเดินทางกับรถบ้านสุดหรูจากค่ายรถยนต์ระดับโลก BMW กับรุ่นปี 2026 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เหนือระดับในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน BMW Motorhome ปี 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราของรถยนต์พรีเมียมเข้ากับการใช้งานจริงของรถบ้านที่สามารถใช้ได้ทั้งขับในเมือง เดินทางระยะไกล หรือแม้แต่การตั้งแคมป์พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ด้วยโครงสร้างตัวรถที่ถูกพัฒนาใหม่หมดทั้งคัน โดยใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับมอเตอร์โฮม ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานแต่ยังคงน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้โดดเด่นอย่างมากด้วยกระจังหน้าแบบไตคู่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ตอบสนองอัตโนมัติตามสภาพถนน เส้นสายบนตัวรถเน้นความล้ำสมัยและไหลลื่นอย่างลงตัว ด้านข้างรถออกแบบให้มีหน้าต่างบานกว้างเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้าถึงภายในอย่างเต็มที่ เสริมด้วยล้อแม็กขนาด 22 นิ้ว ดีไซน์ใหม่แบบแอโรไดนามิกเส้นสายด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายแนวยาวเต็มความกว้าง และกันชนหลังที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารคือจุดขายหลักที่ BMW พัฒนาให้เหนือชั้นกว่ารถบ้านทั่วไป ด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางพื้นไม้แท้ผสานวัสดุหนังคุณภาพสูง เบาะที่นั่งสามารถปรับไฟฟ้าได้ทุกตำแหน่ง พร้อมระบบนวดในตัวห้องโดยสารมีทั้งโซนห้องรับแขกพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ โต๊ะรับประทานอาหารแบบพับได้ครัวขนาดย่อมพร้อมเตาไฟฟ้าไมโครเวฟและตู้เย็นขนาดใหญ่ห้องน้ำแยกส่วนเปียกแห้งพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นและห้องนอนแบบ full size ด้านหลังที่มีเตียงขนาด queen size พร้อมหลังคากระจกพาโนรามา ระบบความบันเทิงภายในรถติดตั้งจอ OLED ขนาด 32 นิ้วพร้อมระบบเสียงรอบทิศจาก Bowers & Wilkins รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทุกระบบ ผู้ขับสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านหน้าจอกลางแบบ iDrive Touch หรือผ่านแอปพลิเคชัน BMW Connected Drive ได้อย่างสะดวกสบาย ด้านสมรรถนะ BMW Motorhome รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที่ผสานพลังงานจากเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร TW Twin Power Turbo กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้พละกำลังรวมกว่า 450 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 6.2 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD ที่กระจายแรงได้แม่นยำในทุกสภาพถนน พร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักบรรทุกและพื้นผิวถนน ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามสไตล์ BMW ด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องรอบคันแบบ 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อความปลอดภัยทั้งขณะขับขี่และจอดพัก ความพิเศษอีกอย่างของมอเตอร์โฮมคันนี้คือการออกแบบให้เป็นรถสมาร์ทโฮมแบบพกพา ซึ่งสามารถควบคุมระบบไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือหรือระบบควบคุมเสียง AI ได้ทันทีรวมถึงระบบโซลาร์พาเนลบนหลังคาที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เองระหว่างจอดพักหรือเดินทางในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า BMW ยังออกแบบระบบจัดการพลังงานและน้ำเสียในตัวรถอย่างชาญฉลาด โดยมีระบบกรองน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำสะอาดขนาดใหญ่และระบบกำจัดของเสียแบบอัตโนมัติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมด้วยระบบดิจิทัลที่ใช้งานง่ายผ่านหน้าจอทัชสกรีน โดยรวมแล้ว 2026 BMW Motorhome คือผลงานชิ้นเอกขององค์การผสานระหว่างเทคโนโลยีการเดินทางอัจฉริยะกับชีวิตอิสระในแบบรถบ้าน ที่ให้ทั้งความหรูหราความสะดวกสบายและความสามารถในการเดินทางไกลอย่างมั่นใจ ใครที่ชื่นชอบการเดินทางแต่ไม่อยากละทิ้งความหรูหราและความทันสมัย ต้องไม่พลาดคันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MK Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถสุดพิเศษรุ่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ